สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip channel เนาะ ซึ่งตอนนี้กำลังสิออกไปที่ท่าง่อนเนาะพี่น้อง ก็คือจะไปตามหาญาติหรือว่าอ้ายฮักของป้าจันเพ็งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เพราะว่าคลิปที่แล้วที่เฮาอัปเดตไปว่าเจอแล้วหั้น ยังบ่แม่นเนาะ ป้าจันเพ็งเพิ่นยืนยันมาแล้วบ่แม่นเนาะ ว่าบ่แม่นคนที่เฮาสรุปไปในคลิปก่อน ฉะนั้นก็เลยจะไปตามใหม่เนาะพี่น้อง ก็คือจะไปท่าง่อนอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง มาลุ้นกันว่ามื้อนี้เฮาไปเฮาสิเจอบ่ เพราะว่าคลิปนั้นที่เฮาไปหั้น คิดว่าแม่นแล้ว ยังบ่แม่นเนาะ เดี๋ยวจะออกไปอีกเนาะ เพราะว่าคนที่เฮาโทรหาในคลิปก่อน คลิปหนึ่งหั้นแม่นน้องชายเพิ่นทีแรกว่า มาที่นี่หั้นเพิ่นก็ติดต่อมาว่าแม่นอ้ายฮัก อ้ายของเพิ่นที่เคยไปอยู่กับป้าจันเพ็งหั้น แต่ว่าป้าจันเพ็งติดต่อมาแล้วว่าบ่แม่นเนาะ ฉะนั้นเฮาก็เลยจะไปใหม่อีกเนาะพี่น้อง ไป
หลังจากที่ในคลิปก่อนก็ได้สรุปไปแล้วว่า ตามหาข้อมูลของอ้ายฮักป้าจันเพ็งเจอเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ก็คือได้รับการยืนยันจากน้องชายของอ้ายฮักว่าแม่นแล้วเนาะ คนที่เฮาตามหาหั้นแม่นเพิ่นได้เสียชีวิตแล้ว แต่ว่าทีนี้ทิพย์ก็ได้ส่งเบอร์โทรไปให้ป้าจันเพ็ง และป้าจันเพ็งก็โทรมาลมกับน้องชายของอ้ายฮักหั้นเนาะ แล้วก็สุดท้ายก็คือยังบ่แม่นเนาะ เพิ่นเข้าใจผิดกันเนาะ ฉะนั้นป้าจันเพ็งก็เลยยังมีความหวังว่าอ้ายฮักเพิ่นน่าจะยังมีชีวิตอยู่เนาะ แล้วก็ให้เฮามาตามต่อเนาะพี่น้อง ก็เลยมาอีกในตอนนี้ ซึ่งเพิ่นบอกว่าเฮือนของอ้ายฮักเพิ่นนี่ก็คือจะข้ามขัวท่าง่อนนี้ไป ซึ่งสมัยก่อนอาจจะเป็นบักเนาะ ข้ามบักมาก็คือจะเห็นเฮือนอ้ายฮักของเพิ่นเลย และอ้ายฮักของเพิ่นนี่ก็คือชื่อว่าอ้ายก้อ ที่จริงชื่ออ้ายก้อนี่แม่นเพิ่นให้ข้อมูลมาแต่ตอนแรกเนาะ แต่ทิพย์หั้นอ่านบ่ถูกซื่อๆเนาะ คิดว่าชื่ออ้าย ที่จริงชื่ออ้ายก้อเนาะพี่น้อง ฉะนั้นก็มาลุ้นในคลิปนี้ต่อว่าเฮาสิตามอ้ายฮักของป้าจันเพ็งเจอหรือบ่เจอเนาะ ซึ่งก็จะเป็น EP สุดท้ายของการตามหา
นี้สุดแสนภูมิใจ 10 นิ้ววันทาขอพรเทวาคุ้มครองปลอดภัย
คือข้อมูลที่เฮาได้มาชัดเจนก็คือเฮือนอ้ายฮักของป้าจันเพ็งนี่ละแม่นข้ามเฮือบักมาและขึ้นมาก็คือจะเป็นเฮือนอ้ายฮักของเพิ่นเลย ก็คืออยู่จุดบริเวณที่เฮามากินข้าวเช้า ก็คือร้านอาหารแห่งนี้เนาะพี่น้อง เพื่อกินข้าวเช้าอยู่บริเวณแห่งนี้ แล้วก็สอบถามข้อมูลไปนำ
บุญคุณยิ่งใหญ่ จะจำไว้บ่ขอลืมลา คิด ท่านช่วยเหลือผ่านมาจะขออาสาแทนด้วยความดี
คือในการมาครั้งนี้เฮามีเป้าหมาย แหล่งข้อมูลอยู่สองหม่องก็คือหนึ่งก็คือแม่บุญทวีเนาะพี่น้องที่ว่า
ให้ทุกท่านแข็งแรงสุขีพบแต่สิ่งดีส่วนนี้
ในคลิปก่อนเฮาเคยไปถามแม่ป้าที่อยู่ ทางท้ายตลาดเนาะซึ่งเพิ่นบอกว่าให้ไปถามแม่บุญทวีเนาะซึ่งตอนมาเทื่อก่อนหั้นเฮาบ่ได้เจอแม่บุญทวีแต่ว่าเฮาเจอพ่อลุงคนหนึ่งที่เฮาเคยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งในคลิปก่อนสองก็คือแหล่งข้อมูลอันที่สองก็คือ
ลัน
ชาวบ้านหรือว่าคนที่อาศัยอยู่ในแถบนี้ซึ่งมีอายุประมาณ60ปลายปีหา70ปีขึ้นไป
แต่ก็ยังใคร ที่ได้นำใจแฟนแฟนส่งตรงมาจากต่างแดนที่ไกลแสนสุดพันละนา บอกเคยคาดคิดว่าชีวิตจะมีวันนี้ขอบใจครอบครัวแสนดี มีวันนี้สุดแสนภูมิใจ สิบนิ้ววันทาขอพรเทวาคุ้มครองปลอดภัยส่งพรไปถึงคนไกล ให้ทุกท่านมีสุขทุกคน
ไม่บ่เฮ็ดเวียกเนาะพี่น้องทิพย์สิขอพากย์เสียงคืนอีกเทื่อนึงเนาะก็คือหลังจากที่เฮาข้ามขัวท่าง่อนมาก็คือมาแวะกินข้าวเช้าที่ร้านข้าวเปียกเนาะก็ได้ถามคนที่นี่หรือว่าในร้านเนาะเกี่ยวกับข้อมูลคนที่เฮาตามหาหรือว่าแหล่งข้อมูลอื่นๆที่เฮาพอจะไปสอบถามข้อมูลได้เนาะเพิ่นก็แนะนำว่าเรือนแม่บุญทวีเนาะซึ่งเพิ่นก็เป็นนายบ้านที่ บ้านแห่งนี้เนาะแล้วก็แม่บุญทวีเนี่ยก็เป็นคนที่แม่ป้าคนหนึ่งในคลิปก่อนในคลิปแรกหรือว่าในคลิปทำอิฐที่เฮามาตามแล้วเพิ่นแนะนำให้มาหาแม่บุญทวีเนาะแต่ว่ามื้อนั้นที่เฮามาเฮาจะมาอีกเรือนหลังหนึ่งเพราะว่าเรือนหลังนี้หั้นเฮาเห็นว่าคนบ่อยู่เนาะและอีกอย่างเรือนสองชั้นก็มีติดกันสองหลังเฮาก็เลยไปเรือนหลังนั้นเนาะพี่น้อง
ให้เลยแม่อยู่
พอดีมาแต่อันนะห้องการบ้านเมื่อกี้อ่ะเชิญนั่งลูกเชิญนั่ง
โดย มันนะ พอดีมีป้าจันเพ็งเนาะอยู่ ฝรั่งเศสที่ติดต่อหาลูกเนาะ ว่าอยากตามหาอ้ายฮักซึ่งอ้ายฮักเพิ่นนี่เป็นลูกของตาแซงเก่าสมัย1973ว่าซั่น โดย ขออ่านอันนี้เนาะ สบายดีนางทิพย์ป้าอยู่ฝรั่งเศสปีนี้จากเมืองลาวมาได้40ปีแล้วป้าก็อยากสอบหาอ้ายฮักของลูกพ่อเสี่ยว เฮาได้ใหญ่มานำกันปานนี้อ้ายกับน้องคิงเดี๋ยวนี้ป้าก็ได้อายุ60บ่แม่น60เนาะ62เพิ่นบอกมา อ้ายฮักป้ามีอายุแก่กว่าป้า2ปีเนาะนามสกุลป้าบ่จื่อแต่มีสิ่งเดียวที่ป้าจื่อก็คือเลาเป็นลูกของตาแซงเก่าอยู่ท่าง่อนข้ามเฮือบักไปสมัยก่อนจะเห็นบ้านเลาเลยข้ามเฮือบักก็ต้องแม่นมาทางนี้เนาะ
คันข้ามเฮือบากแล้วแม่นมาคำนี้
มาทาง
มีแต่ว่าให้พวกลูกหั้นเนาะอันนี้ก็ แม่ก็ไม่อ่อนท่อนปลายอยู่แต่ว่าก็ฮักพอฮู้หน่อยนึงเนาะ
โดย
ฮู้หน่อยนึงย้อนว่า
ขออนุญาต
ฮู้หน่อยนึงย้อนว่าแต่สมัยนั้น
บ่ขออนุญาตคือ รายละเอียด โดย
แต่สมัยนั้นก็เป็นผู้น้อยดอกแต่ว่าก็ตาแสงทางโน้นนี่มันก็มีหลายคนเนาะ
อ๋อ
แต่สมัยอันพ่อตู้ที่ลบหั้นเนาะ
อ๋อโดย
แล้วก็โดนแล้วแต่ยังแม่ยัง <coughs> เป็นสาวซ้อนพุ่นเนาะ
โดย
แล้วเพิ่นก็เสียชีวิตไปแล้วคันเสียชีวิตมานี่ก็ <coughs> ตาแสงทางงอนนี่ก็แม่นว่ามันก็หลายคนเกิดขึ้น แต่ว่าคันว่าเพิ่นเว้าหันข้ามเฮือบากไปหันนะมันข้ามไปแต่ทางนี้บ่หรือว่าข้ามมาแต่ทางนั้นคันมาทางนี้หันแล้วแม่น
ข้ามไปทางบ้านเกินเพิ่นว่า
ข้ามไปทางมันเกินนี่
ก็ต้องแม่นทางนี้เนาะ
ภาคนี้แต่ว่าสมัยนั้น หัน คือสิบ่ทันมีพวกนี้ดอกเพราะว่าแต่กี้แต่ก่อนแม่นพ่อตู้อยู่เฮือนนี่เนาะพ่อตู้ปู่ว่าซี่ซะ
โดย
พ่อของพ่อเป็นตาแสงแล้วแม่นตาแสงหาเกี้ยงพุ้น แล้วเพิ่นก็เสียเพิ่นก็เสียชีวิตไปแล้วบ่แม่น
โอ้ยันแม่นว่าซั่น
แล้วบัดนี้เพิ่นก็เสียชีวิตไปแล้วแล้วจังค่อยว่าพวกเฮามาอยู่นี่นะขึ้นกับตาแสงทางงอน
โดย
แต่ว่าพ่อตู้นั้นหั่นก็แต่ดนแล้วล่ะแต่แม่ก็ยังบ่เห็นว่าจังซี่แต่แม่ก็ได้64ปีแล้ว
โดย
แม่ก็ยังบ่เห็นเพิ่น
ก็สิแม่นรุ่นเดียวกับอีแม่เลยซั่นเพิ่นหาซื้อก้อผู้ที่เฮาตามมานี่
ล่าอันบัดนี้ตาแสงทางงอนมันมีหลายคนเมื่อนั้น มันมีอัน ลุงจันตาเด้เนาะแล้วมันก็มีตาแสงที่จันเด้อันอยู่ตาแสงทางงอนนี่นะ
โดย อ๋อโดย
แล้วก็สิแม่นผู้ใดชื่ออายหั้นนะชื่อลีนบ่หรือชื่ออีหลีบ่
โอ้ อีแม่ก็ได้ มีคนลงกับอีแม่ก่อนหน้านี้แล้วแม่นบ่
แม่นบ่แม่ฮู้ยินแม่เห็นเฟซหัน
อ๋อ โอ้
แม่เห็นเฟซพวกลูกลงไปสุแล้วนี้เนาะนะ
โดย ซื้อหยังก็แม่
ตาแสงทางงอนว่ะ
แม่น
ตาแสงทางงอนก็แม่นอันมีอัน จันตา
จันตา
ก็เป็นลูกของตาแสงทิศลบนั่นแหละ
โดย
แล้วก็มีตาแสงทิศจันเนาะทางงอนนี่นะ
โดย
สมัยนั้น ก็พอจื้อได้แต่สองคนนี้ว่าสิซาแล้วบัดนี้ผู้ลูกเพิ่นน่ะนะพวกเฮาก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่าคันว่าลูกตาแสง
โดย
<laughs> มันตาแสงมันหลายคนได้แม่นตาแสงใด
บัดนี้ลูกได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาเนาะ แล้วเพิ่นว่าคันแม่นเพิ่นยังมีชีวิตอยู่แล้วเพิ่นจะมีหน้าคล้ายผู้นี้ มีคนหน้าคล้ายผู้นี้บ่ โดย และอันนี้ละแม่น อานา แม่ของป้าจันเพ็งที่ให้เฮามาตามหาเนี่ย เพิ่นเคยอยู่พี่เนาะ
อืม
ผู้นี้แล้วก็ผู้นี้
ที่แม่นแม่บ่ฮู้ติ
อ๋อ
อันพวกนี้แม่นเพิ่นอยู่อันต่างประเทศเบิดแล้วบ่นี่
แม่นล่ะ ผู้นี้ละเป็นพ่อแม่ป้าจันเพ็งนี่
อืม บ่เคยเห็นเลย
มีผู้หนึ่งที่เฮามาตามมื้อนะคะคิดว่าน่าจะแม่นและเพิ่นโทรลมกันแล้วบ่แม่น
อืม
โดย
กะอยู่อั่นอยู่ฟากก็มีหันบ่มีตาแสง มีแต่ว่าพวกแม่นี่ไปขึ้นกับตาแสงทางงอน
อ๋อแต่ว่าเมื่อ หมายถึงว่าตาแสงสมัยเก่าหั้นนะ
เออตาแสงสมัยเก่าแล้วไปขึ้นอยู่ทางงอนเพราะว่าตาแสงมันจะมี10บ้านเนาะ10บ้านบ่11บ้านเนาะ
โอ้โดย
มันก็เป็นตาแสงนึงเนาะ แต่ว่าแต่แม่จื้อได้หันก็มันตาแสงที่เลิศนี้เนาะเพิ่นว่า เพิ่นก็เสียชีวิตแต่แม่ยังเป็นสาวซอนพุ่นละว่าซั่น
โดย
แล้วจังค่อยมาต่อหาลูกเพิ่นหันแต่จังค่อยมาต่อหาตาแสงที่จันทน์หัน หักเป็นบ้านทางงอนเบิดเพราะว่าบ้านนี้บ่มีตาแสง
โดย
ไปขึ้นอยู่ทางงอนเบิด อันที่ว่าก็ คือกลุ่มนี่แหละเดี๋ยวนี้หั้นนะ
โดย
กลุ่มหั้นแหละเป็นตาแสงเนาะสักคันว่าสมัยเก่าหั้นนะ แล้วบ้านเรายังไปขึ้นอยู่กลุ่มทางงอนอยู่เดี๋ยวนี้
โดยบัดนี้เฮาสิมีทางใดเนาะที่จะตามนี่แบบผู้เฒ่าผู้แก่ที่ว่าเพิ่นอายุประมาณ70-80ที่อยู่แถวนี้นะยังมีอยู่บ่แม่
แต่ว่า บ่มีลูกเบิดนะ
เบิดบ่
เออเบิด อันผู้เฒ่าผู้แก่บ้านนี่หั่นถือว่าน้อยหลายเดี๋ยวนี้นะผู้จื้อได้หั่นละบ่มีละเบิด
อ๋อ
และมีแต่ว่าคันว่าอยู่ทางบ้านเกินเนาะเพิ่นคันรู้จักชื่อหั่นละไปถามแถวบ้านเกินนี่เขาเจ้ารู้ ถามพวกที่ว่า
แถวบ้านเกิน
อันเพิ่นว่าเป็นทหารอยู่บ้านเกินนะ
บ่
ลูกเบิ่งลองมึงดู มาถามพวกแม่นี่คันว่าทหารอยู่บ้านเกินเฮาก็บ่ฮู้คือกันคันว่าตาแสงเนาะก็อยู่แถวทางงอนนี้เนาะก็เห็นพวกลูกสัมภาษณ์คือจังว่าอันมื้อนั้นโทรหาไผก็ว่า
โดย
ลูกตาแสงเก่าหั้นนะกับลูกตู้จันตานี่แหละผู้นั้นน่ะ
โดย แต่เพิ่นว่าบ่แม่น
ชื่อเฒ่ามากหั้นนะเออ
บ่แม่นว่าซั่น
เออคันว่าบ่แม่นก็คือ
ลาวชื่อก้อเด้อพ่อป้าเป็นทหารเก่า พ่อของป้าผู้นี้เป็นทหารเก่า
หลังจากที่ทิพย์ได้เล่าข้อมูลทั้งหมดเนาะที่ว่า ได้มาแต่ก่อนแล้วก็ได้มาเพิ่มเติมให้แม่บุญทวีฟังทั้งหมดเนาะแล้วก็ถามเพิ่นกลับไปกลับมาแต่ว่าก็ยังบ่ได้ข้อมูลหรือว่าบ่ มีข้อมูลที่คิดว่าจะตามหาอ้ายฮักของป้าจันเพ็งเจอเนาะแต่ที่เพิ่นเชื่อเต็มใจว่าต้องเจอแล้วก็ต้องอยู่แถวนี้เนาะซึ่งก็ยังบ่ยอมแพ้เนาะพี่น้องก็ถามเพิ่นไปมา ถามจนแบบว่า อยู่บ้านนี้มีไผที่ชื่อกอบ่หรือว่าเคยชื่อกอ ถึงจะยังมีชีวิตอยู่หรือบ่มีแต่ว่าเคยมีบ่คนที่ชื่อกอในนี้เพิ่นก็นึกเฮิงเติบเนาะจนนึกออกว่าคนชื่อกอเคยมีซึ่งเรือนเพิ่นก็ซ้ายซวยกับเรือนของแม่บุญทวีนี่แต่ว่าเพิ่นอพยพไปไทยแต่โดนแล้วก็เพิ่นได้เสียชีวิตไปแล้วเนาะซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นของการตามหาต่อไป แม่บุญทวีบอกว่าพ่อเพิ่นหั้นบ่ได้เป็นตาแสงแต่ว่าพ่อเพิ่นน่ะเคยเป็นนายบ้านในสมัยที่เว้าก็คือ1973หั้นมีแท้แต่ว่าพ่อเพิ่นบ่แม่นตาแสงเนาะแล้วก็เพิ่นก็เลยโทรถามข้อมูลทางฝั่งไทย
อ่ะอัน
จ้าสบายดีจ้า
เป็น สบายดีปีใหม่เอาบันอยู่บ่
อาวันไม่รู้จ้าวันไปไทยสวนพี่ป้าโทรมาอย่างล่ะ
เอออันนั้นมีอันความถามของเอาบันหันหน่อยนึงเพราะว่าเดี๋ยวนี้หันมีพี่น้องเพิ่นอยากติดต่อหาคนชื่อก่อว่าอยู่บ้านไห้ละ
เออ เออ
อันว่าแต่ก่อนหันว่าพ่อหันเป็นตาแสงเฮาละว่าคันว่าพ่อเป็นตาแสงหันบ่แม่นพ่อเป็นนายบ้านจังค่อยแม่นข้อยละว่าซิเนาะแล้วอยากถามไอ้บั่นว่าเคยรู้จักป้าจันเพ็งบ่หั้นนะว่าไอ้ก่อนี่ไปอยู่นำซื้อ
ซื้อ อากอวะ
เออเอาก่อหั้นนะว่าเอาก่อนี่ไปอยู่นำเพิ่นแต่สมัยแต่ก่อนๆพุ่นแล้วเพิ่นหั้นละหนีไปต่างประเทศแล้วเดี๋ยวนี้เพิ่นอยากติดต่อหาลาวข้อยละว่าคันว่าชื่อก่อลูกตาแสงนี่บ่มีอยู่เนี่ยมีแต่ลูกนายบ้านแต่กี้น่ะเฮาก็ว่าจั่งซี้เนาะ
เออ
ละแต่ประมาณ1973ว่าซั่นคัน 73
อากอตายได้ได้ไหมป้า
เออหั้นละเอาก่อหั้นแล้วตายแล้วอยากถามไอ้บั่นว่าเคยรู้ยินบ่ว่าชื่อป้าจันเพ็งนี่นะว่าเพิ่นเป็นลูกเป็นเสี่ยวกันกับพ่อตู้หั้นนะแต่ว่าคันสิถามพ่อตู้นี่เลาก็บ่เข้าใจดอกเนาะเพราะว่าเลาบ่รู้จักหยังละหั้นนะ
เออ เออ
พ่อตู้อยู่นี่ก็ได้ว่าจะถามอันเอาจะถามเอาบันเบิ่งว่าอันเคยรู้จักบ่ว่าชื่อป้าวันเพ็งนี่หั้นนะ
จ้ะ ป้าวันเพ็ญนี่
บัดคันสิเว้าแล้วก็สิรุ่น
จันเพ็ง
เพิ่น
น้องไอ้บันรุ่นน้องไอ้บันเพราะ
แม่นประมาณ62
ประมาณ 62ปีว่าซั่นชื่อวันเพ็งหั้นน่ะมาซอกหาชื่อ
ว่า
จัน
ก่อ
เพ็ง
จันเพ็งอะ
แม่นล่ะจันเพ็ง
เพิ่นอยู่หันบ่ได้เดี๋ยวนี้อยู่บ้านไฮเฮาหั่นบ่
บ่อันพวก
อยู่ฝรั่งเศส
เพิ่นอยู่ฝรั่งเศสแล้วเพิ่นอยากอันตามหามันมีทีมงานตามหาญาติพี่น้องนี่นะแล้วเพิ่นติดต่อมาแล้วเขาเจ้าแล้วมาตามหาว่าอยู่บ้านไห้ข้ามเฮือบากมาแล้วแม่นเฮือนเพิ่นโลดขึ้นมาหั้นนะ
อืม
เฮาก็ว่าสิคือๆเนาะคันว่าลูกในบ้านซื้อก่อเฮาก็มีเนาะคันสิมาเว้าเนาะ
เออจ้า
นะ แต่ว่าอยากถามไอ้
เพิ่นบ่อยู่แม่ป้าเพิ่นไปไถสวนเพิ่นสิปลูกดอกไม้เพิ่นเลยไปไถสวนมีแต่ขอชิวพัดผู้เดียวเพิ่นบ่เอาโทรศัพท์ไปมื้อนี้
เออ
อยู่ใกล้บ่
เป็นจังไดประตูปูนน่ะดีขึ้นบ่คือนอนลง
โอ้ยบ่ฮู้จักหยังแล้ว บ่ได้เออบ่ได้ความเว้าละ
บ่
เออเอาเฮาสิเว้ากับเพิ่นละบัดละอั่นเฮาจังค่อยสิติดต่อหา
จ้ะ
อาตื้มเด้ออาเด้อเอา
จ้าจ้าจ้า
อยู่ดีมีแฮงเด้อปีใหม่ฟ้าใหม่
จ้า จ้าจ้า
บัดไปได้สะดวก
จ้ามื้อแลงแม่ละโทรคือหาเด้อ
บัดไปได้สะดวกสบายแล้วสิไปยามเด้อ
จ้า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 
เจ้าเจ้า เจ้าขอบใจขอบใจ อันเพิ่นหั้นอยู่หนองคายพุ่นไปนำกั้นทั้งสองน้องอ้ายแล้วน้องหั้นละเสีย
โอ
ชื่อก่อหั้นละเสียก็ได้ลูกได้เมียแล้วล่ะ
โดย
แต่ว่ายังแต่อ้าย ก็เลยมาถามอ้ายบัดนี้เพิ่นก็บ่อยู่มีแต่เมียเราอยู่เมียเราก็บ่ฮู้แล้วนี่เขาจะไปเอากันอยู่พุ่นน่ะ
<laughs> แม่น
เออ
เอาสั่นก็มีแต่ฝากไอ้ไฟแม่ถามตื่มเนาะแต่วันนั้นเราก็ อันนั้นรู้สึกติดต่อหาทางก็ได้
อืมคันนั้นละแม่สิติดต่อหาเพิ่นละแม่โทรหาพวกลูก
โดย
พวกลูกเอาอัน เอาของแม่โลด WhatsApp ก็แม่นเบอร์นี้ล่ะ
บ้านบอนเฮือนแม่ปาเว้าหั้นนะบ้านไฮเนาะ
บ้านไฮบ้านไฮ
อุ๊ย
แล้วพอดีที่อยู่กับอันแม่บุญทวีเพิ่นเคยรู้จักคนชื่อก้ออยู่แต่บ่แน่ใจว่าแม่นอันคนที่เฮาตามหาบ่อยากให้แม่ร่วมกับเพิ่นเลยเนาะเพิ่นสิถามให้แม่
อุ๊ย โอเคอ่ะ
โดย
เจ้าสบายดี
ฮัลโหลสบายดี
เจ้าสบายดี อันนี้แม่นเฮาชื่อบุญทวีเด้อพิมพ์ศรีประสงค์
สบายดี
อยู่อันบ้านไห้นี่เนาะ
เออ จากเด้อ
ที่ว่า ลูกหลานได้มาตามหาคนชื่อก่อหั้นนะ
โดย
ที่ว่า
แม่น
อันนั้น นี่อยากถามคืนว่าคนชื่อก่อหั้นนะเรามีน้องอ้ายจักคนเนาะ แล้วแม่เราหั่น
บ่จื้อ
พอจื้อบ่แม่เราหั่นเจ้าพอจื้อเราได้บ่มีรูปลาวแม่เฒ่าก่อหั้นนะ
อัน โดยส่งรูปไปให้เบิ่งแล้วแม่ป้า
บ่
บ่เห็น
บ่ บ่มี บ่มีรูปพ่อแม่แล้วนะข้อยรู้แต่เลา
อัน บ่อันที่พาก็ส่งไปเมื่อกี้แม่ป้าลองเปิดเบิ่งดูว่าแม่นบ่แล้วก็มีรูปอ้ายของผู้ซื้อก้อหั้นเนาะแม่ป้าลองเบิ่งว่าอัน
เคยเห็นบ่หั้นนะแล้วอัน พ่อเราหันบ่ได้เป็นตาแสงตะกี้น่ะเป็นนายบ้าน แต่ว่าเขาเจ้าหันก็หนีไปอยู่เมืองไทยพุ่นแล้วแต่ว่าเราหันเสียชีวิตแล้วชื่อก่อหั้นนะ
ทิปส่งทางเพจแม่ป้า ทาง thip channel ฮะ โดย เห็นบ่
ทิพย์
โดย
อันแม่เราอันก็บ่จื้อแหละแต่ว่าผู้ใส่เสื้อสีส้มแล้วมันแม่นอ้ายก่อว่านะ
ไอ้บาน
อันอ้ายของอ้ายก้ออ้ายของผู้ซื้อก้อ
อ้ายล่ะ
โดย
เออหน้าคล้ายๆกันอยู่ได้นี่
ดะและอันแม่นบ่
ไอ้ก่อเราคนขาวหน้ากลมๆแบบนี้ล่ะ
เบิ่งแม่เราเด้บ่เคยเห็นกันว่ะ
เพิ่นบ่จื้อแม่
บ่แม่บ่จื้อ
แต่ว่าหน้าหันคล้ายๆบ่แต่ว่าอัน
โอ้หลายปี อยาก
ผู้ซื้อก้อนี่ละแม่นเฮือนเราหันขึ้นมาล่ะจะอยู่ต่อหน้าเฮือนของอันแม่บุญทวีที่เฮาอยู่นำเพิ่นนี่
บ่ซ้ายจ่วยอยู่เบื้องขวามือบ่เฮือนเราหั่นนะ
สายสวยกัน
แม่นแล้วอยู่ทางขวามือขึ้นไปอยู่ขวามือเลย
มีทางโค้งบ่
บ่ขึ้นไปอันคือว่าเราขึ้นทางเรือบักอยู่ทางงอนสมัยแต่กี้เป็นเรือบักทางสีเขียวคือเรือทหารนี่ก็
อืม
คือว่าเราขึ้นไปแล้วแม่นบ่อยู่ทางหน้าเลยทางหน้าเลยนะ แล้วเพราะว่ารถเราขึ้นไปสีเงินเพิ่นอยู่ทางขวามือ
แม่นแล้วเนาะ
แต่ว่าอันนั้น อันเขาเจ้าแม่น้องอ้ายจักคนอันนั้น ป้าได้ถามเขาเจ้าบ่
อัน
พอฮู้บ่น้อยนึงบ่
บ่ได้ บ่จื้อรู้แต่ว่าเพิ่นเอามาอยู่นำนะ
เออ
แต่ว่าเคยไปบ้านเราเทื่อเดียวแต่ยังน้อยเนาะก็บ่จื้อปานใดเนาะ
อืม
ก็อายุ13ปี14 13ปีปลาย ก็น่าก็ได้
อืมอืม
13 14ปี
แต่ว่าผู้ชื่อก่อนี่มีพ่อเราหันเป็นนายบ้าน ขึ้นมาแล้วอยู่เบื้องขวามือแต่ว่าก็ไกลกับอันหัวตะลิ่งหันมันมีเฮือนสองสามหลังค่อยแม่นเฮือนเพิ่น
โดยโดยแม่นเออสิแม่นแล้วล่ะจังนั้น
เออ และอยู่เบื้ องขวามือแต่ว่าเดี๋ยวนี้
แม่นแล้วอยู่ทางขวามือ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ชื่อก่อหันแล้วแม่นว่า ตอนนั้นกะเขาเจ้ากะ ย้ายยับย้ายไส้สวยไปเมืองไทยเนาะ ไปอยู่พุ่นละแล้วก็เลยว่าได้ลูกได้เมียอยู่พุ่นเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ละแม่นเสียชีวิตแล้วคันว่าชื่อก่อหั้นนะยังแต่อ้ายเพิ่นไปนำกันทั้งสองน้องอ้าย
โอ้
ผู้นุ่งเสื้อสีส้มส่งรูปให้เจ้าเบิ่งหันละแม่นอ้ายลาว
โอ้
แล้วผู้
เออหน้ายังคล้ายๆอยู่
แล้วผู้อันผู้หญิงพายกระเป๋าหันและแม่นแม่ลาว
ตา
แล้วก็หาก็เสียชีวิตได้8-9 ปีนี่แหละ แม่เราหั้นนะ
เพิ่นเสียก่อนบ่
เออแม่นสิแม่นละอายุจะคล้ายๆท่อแม่แม่นละ อือ
แต่ว่าผู้ซื่อก่อหัน
โอ้ยแล้วเสียอีกละ
เสียชีวิตแล้วอยู่เมืองไทยพุ้น คันว่าขึ้นท่ามาแล้วอยู่เบื้องขวามือละแม่นผู้นี้แหละ
ค่ะ แม่นละแม่นละแม่นละเห็นขึ้นลาไปแล้วอยู่ขวามือ
เออคันอยู่ขวามือมันอยู่ทางโค้งน้อยนึงดอก
แม่น แม่นแม่นละเฮาโค้งขึ้นไปมันอยู่ทางขวามือแม่นละถูกต้องละ
อืม เออ
โอ้เสียชีวิตอีหลีเนาะ
เออเสียชีวิตแล้วเพราะว่าเราก็ได้ลูกได้เมียอยู่เมืองไทยพุ่นหั้นนะสมัยนั้นอยู่บ้านเฮากับเมืองไทยก็ไปหากินร่วมกันเนาะ
บอก
แล้วก็ได้ลูกได้เมียอยู่พุ่นละหักเสียชีวิตแล้วยังแต่อ้ายลาวเมื่อกี้นี่โทรหาอ้ายลาวหันเพิ่นอัน เพิ่นพะบ่อยู่เพิ่นไปไถหัวไถสวน แล้วก็เลยว่าบ่ได้ติดต่อหาก็เลยว่าอยากถามอันป้าเบิ่งว่าขึ้นท่ามาเนาะมันก็มีเฮือนหลายหลังว่าอยู่เบื้องใดคันว่าอยู่เบื้องขวาละแม่นเพราะว่าเฮือนเราก็อยู่เบื้องขวา
แม่นแม่นละ
เจ้า
จำบ่
เจ้า
แม่นแม่นจ้า
ยังแต่อ้ายเรา
ขอบใจหลายๆเลยจ้ะ
อันป้าสิเอาอันข้อมูลติดต่อของอันอ้ายแล้วบ่อ้ายเราหาซื้อสุบันบ่
เออก็อยากได้อยู่
ชื่อสุบันชื่อบัน
แล้วก็บ่รู้จัก
อ้ายละ
โดย
บัตร
เดี๋ยวอันนั้นบัดนั้นละจึง
บัตรอยู่วัด
อันเดี๋ยวนี้ค่ะเพิ่นบ่อยู่เนาะเพิ่นไปสวนหั่นน่ะมีแต่บัดเพิ่นมาละให้อันแม่บุญทวีเนาะเพิ่นน่ะ
เออสิโทรหาลมนำเพิ่นก่อนว่าเพิ่นพอจื้อบ่หั้นนะ
โดย แต่ว่าชื่อเฟซหั้นก็อยู่ในอันโตในรูปเมื่อกี้อยู่
แม่นล่ะ
เนาะ
อ๋อ
โดย
โอ๊ยๆขอบมุกขอบใจหลายๆเลยจ้ะอ้ายเราก็ เลยคาดสิบ่เห็นเลาอีหลีเราก็เสียอีหลีเนาะ
เอออันอ้ายนี่ก็สิประมาณม่อง60 67 68แล้วแหละ เพราะว่าผู้อ้ายแล้วนี่มันก็เกือบฮอด70แล้วเด้70แล้วเด้อันผู้เฮาส่งรูปให้เจ้าเบิ่ง
แม่นล่ะถึกแล้ว เออเราสิแม่นล่ะไอ้ก่อขี้โมกนั่นล่ะ
เออเราเป็นรุ่นอ้ายของพวกเฮานี้เฮานี่ก็ได้64เนาะเราหันเป็นรุ่นอ้ายแท้เฮา
เป็นเอื้อย
อืม
เป็นเอื้อย
อืม
แม่น เอาแก่ก่อน
เจ้าเจ้าอ้าวขอบใจเด้อ
อ้าย โอ๊ยๆขอบใจเด้อซั้นน่ะ
ขอบใจขอบใจแล้วคันว่ามีไม่หยังแล้วสิติดต่อหาสิถามอ้ายเพิ่นก่อนเด้อ
ติดต่อมาเด้อ แม่นเป็นจั่งใดแล้วก็ถามนำอันนางทิพย์เพิ่นเด้อเรื่องเบอร์เรื่องหยังเรื่อง
เจ้า
อันเฟซอิหยังเรื่องหยัง
เจ้าเจ้าอ้าว
โดยโดยเดี๋ยวสิเอาให้เพิ่น
เออ
เจ้าขอบใจหลาย
โดย
แล้วก็ โอ้ขอบใจหลายๆเด้อ
โดย
ๆเจ้า
โดย แบบว่าเพิ่นหั้นนะ เฮาหันอัดแล้วได้คลิปหนึ่งหันแบบว่า ผู้นั้นหั้นแหละคิดว่าหั้นนะแต่ว่าผู้นั้นหันก็เสียแล้วแต่ผัดบ่แม่นซ้ำเนาะแล้วเพิ่นก็เลยยังว่าดีใจว่าบ่แม่นผู้นั้นหั้นนะก็เลยลมกันว่าน่าจะยังมีชีวิตอยู่ผัดมาเสียอีกแล้วหั้นนะ
อืม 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 เพราะว่าเราเขาเจ้าไปไทย ในสมัยแตกทะลุผู้พายพุ่นล่ะว่าสิซะ
โอ้ไปแต่สมัยนั้น
ก็สิแม่นประมาณม่อง ตอนนั้น75เนาะก็ประมาณม่อง80พุ่นล่ะเขาเจ้าไป
โดย
แต่เราเป็นบ่าวเป็นแพ้วไปเนาะลอยลักลอย ข้ามน้ำไปคือไทเฮาคือสมัยตะกี้หั้นแหละไปแล้วก็ไปได้ลูกได้เมียอยู่พุ่นนะแล้วบ่ได้ไปประเทศที่สาม
แม่น
นำเขาเจ้าแล้วไปเอาลูกเอาเมียอยู่นี่นะ
โดยโดยขอบใจอีแม่หลายโดยโดย
เจ้าเจ้าขอบใจหลายๆเด้อลูกเด้อ <laughs> ได้ข้อมูลน้อยนึงเนาะ
โดยกลับอีหลี <laughs> โดย แม่นล่ะ
ว่าอยู่คุ้นๆเนาะ
อืม
โดย โดยโดยแม่
แม่นละผู้เขาเว้าผู้สวยนะ
โอ้แม่นละเนาะ
เออเพราะว่าเขาโทรหาอ้ายแล้วอ้ายเราโทรมา
โดยโดย
เพราะว่า พระเจ้าหันน่ะบ่แม่นลูกพ่อ
โอ้บ่แม่นลูกพ่อเดียวกัน
เป็นลูกพ่อที่คือของอ้าย
อันพ่อเขาเจ้าเป็นทหาร
โดยโดย
เออทหารละอันผู้ซื่อกอยและเป็นทหาร แล้วไปอยู่นำเพิ่นอยู่ภูเขาควายผู้นาว่าซั่น
โอ้
เราว่า
โดยโดย
แม่น
โอ้แม่นแล้วเนาะ
เออแม่นละ อันไอ้บันว่าอันพ่อเราเป็นที่ อ้ายพวกเรายังนะเพิ่นเป็นทหารแล้วเพิ่นปากันกับแม่เรา แต่เท่าก็ ยังน้อยพุ้น แล้วแต่ว่าบัดใหญ่มาเพิ่นก็มายามอยู่แล้วว่าน่ะ
โดยโดย
พ่อแล้วเพิ่นชื่อสุพรรณบ่ เรานี่นะ เพิ่นก็ต้องเป็นเที่ยวกันล่ะคันว่าทหารรุ่นนั้นน่ะว่าสิเราว่า
โอ้โดย อืม โอ้สะ
บัดนี้เราสิส่งรูปมาให้แล้วก็มื้อเอิ้นก่อนสิให้เด็กน้อยส่งรูปให้สิส่งรูปให้เธอเราว่า
โดย โอ้โดยโดยขอบใจหลายแม่
ก็สำเร็จแล้วเนาะพี่น้องสำหรับภารกิจของเฮาก็คือช่วยป้าจันเพ็งตามหาอ้ายฮักอยู่ลาวเนาะแต่ว่าก็คือ จบแบบบ่ค่อยแฮปปี้เนาะเพราะว่าอ้ายฮักของเพิ่นนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วเนาะซึ่งก็คือเพิ่นฮักเคยเป็นลูก พ่อบ้านเก่าเนาะบ่แม่นลูกตาแซงแล้วเพิ่นก็ได้ย้ายไปอยู่ไทยแล้วก็ได้เสียชีวิตอยู่ไทยแล้วเนาะแล้วก็คือ ครั้งนี้ก็คือแม่นแท้แล้วเนาะได้รับการยืนยันจากป้าจันเพ็งแล้วว่าแม่นเนาะแล้วก็เฮาก็ส่งรูปส่งหยังให้เบิ่ง เป็นรูปอ้ายเพิ่นเนาะ ก็ป้าเพิ่นว่าคือสิแม่นแล้วบัดนี้เนาะแล้วก็ข้อมูลตรงกันก็คือข้ามเฮือบักท่างอนมาบ้านก็คือจะเห็นเลยเนาะก็คือตามที่ แม่บุญทวีเพิ่นเล่าให้เพิ่นฟังหั้นก็คือแม่นแหละแม่นข้อมูลชัดเจนแล้วเนาะพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ตามจนเจอแต่ว่าบ่ได้เห็นเพิ่นเนาะเพิ่นได้เสียไปแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับ ป้าจันเพ็งนำเนาะ ก็คลิปนี้สิจบไว้เพียงเท่านี้ถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แหน่แล้วก็สำหรับพี่น้องที่อยากตามหาญาติหรือว่าอยากติดต่อทีมงานเนาะมีสองทางเดียวก็คือติดต่อทางแฟนเพจ Thip Channel แล้วก็ส่งข้อมูลเป็นตัวอักษรเท่านั้นเนาะคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี